สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องเดทแลบชแนลวันนี้อยู่มาดีดีไก่ของผมนะผมจะเอาผมจะหนึ่งหนึ่งกับทีมงานผมจะแกล้งทำเป็นผมมันไก่ นะ เขาส่งเลขห้องมาให้ละ อือหือไม่ให้ อือหือ ดูดิ งานยังเชื่อเลย เน็ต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  บอกกันเอาดีๆ เอาดีๆเพื่อน เน็ตกูเสร็จกู อะไรวะ เอาเลขมา มันด่า กูยับเลย อืมทีมงานเรานี่โง่ชิบหายเลยนะ โอเคโอเค แปดหกสาม เฮ้ยแปด แปดหก เก้า หกเก้าสามเก้า เอาไงอะมึงอะ
ไอ้เอาไปแล้ว
ไอ
เฮ้ย
เออกูอยากหนึ่งหนึ่งกับมึงไงไอ้สัตว์
ก็มาดิ
มันแค่ไหนเฮียไอ้กากกากว่ะ
เฮีย
ไอ้โซซินใต้ดิเฮีย หนูไอ้อ่อน
ไออ่อนพ่อง
ไอ้อ่อนไว้เหี้ยมึงอะอ่อน สัตว์ อ่อน
กูรู้แล้วว่ามึงคือใคร
จะถูกจับได้ไหมวะ กูจะถูกจับได้ไหมเนี่ย แค่ไก่กระปุกกระปุกไอ้เหี้ย มันก็แค่ไก่กระปุกกระปุกไอ้เหี้ย
จอชิบหายแล้ว เชี่ย ไอ้กาก
ใครกากไว้กาตุด
เวล เชี่ย เลเวลมึงยังไม่ถึงเลยเล่นโซนตายไม่ได้ อัตราอยู่หัวแม่งศูนย์ ผมกูเลย แม่ง กากเลย
ใครกากวะ
เป็นแค่บทมาทำกวดดี
ไม่ได้นายสัตว์ กูไม่หนึ่งหนึ่งไม่ไรเหี้ย กูบอกไอ้นั่น สร้างห้องไหนก็ได้ไอ้สัตว์ ไอ้ ไอ้เร็วๆไอ้เหี้ยนะ เอาปะล่ะ
ไอ้สัตว์กูสร้างห้องอี อยู่แค่แล้วคนจะกวดดีกับกูบอกสัก ไอ้เหี้ยมึงว่ามึงกับกูบ้าไอ้เหี้ย
วันนี้อ่อน ถูกทีมงานด่าเหี้ย ตัดคอตัดนะฮะอีน้องๆ ดูทีมงาน อุ้ยหน้าจอหมุนว่ะ ไอ้ไก่ ไอ้ไก่ มึงทำมาเป็นอวดดีนะ มึงทำมาเป็นอวดดีนะไอ้โง่
มึงทำมาเป็นหนวดดีอ่ะมึงเก่ง อายุเท่าไหร่บอกคน
กูเก่งกูมึงอะไอ้เหี้ย มันเก่งอะมึงอะมึงอะมันเก่งไอ้หน้าตูดปักดีนะมึงอะปักดีนะ ไอ้สัตว์ ออน
ปากดีสัตว์จุดปากดีและสัตว์สุดท้ายสัตว์
ไข่กากวะไอ้เหี้ย อ่อน โอ้ยเหี้ย อ่อนจังวะใครวะไอ้เหี้ย ปักดีชิบหายไอ้เหี้ย ขอไปมีคำหยาบนะคลิปนี้มีคำหยาบเยอะนะ ทุกคน ผมจะไม่เฉลยให้มันมานะ ให้มันรู้ให้มันมาดูคลิปผม ดูดิ อยากจะลากหัวเลยอะ ลาดาเมจกูเอาพ่องดีเฮีย
มึง คือเงินตัวอะไรไอ้สัตว์
เลย เลยเบอร์หนึ่งไงเบอร์สามคือใครไว้อ่อน เอาเพื่อนมาช่วยไอ้เหี้ย
มึงจะกินแต่ปากลูกสัตว์มึงก็ต่อยตีแม่งกูมาชุบแม่งดอก
เล่นกะเอาเพื่อนมาช่วยบอก แล้วกูก็ไม่มีวันรู้หรอกไอ้เหี้ย โอ้เบอร์สามก็จอกว่ะ จะตายแล้ว จอกว่ะไอ้เหี้ย
อืมบักอ่อนเลยสัตว์อ่อนเลย มึงอ่ะ ตายเถอะเบิ่งนะ
เอ้ยเบอร์สามก็จอกว่ะไอ้เหี้ย
กูควายแหละมึงเดากู
โง่เว้ย
กูไปซื้อบัตรกลางกองเอ็ดเวลหมดสามสิบไอ้ควาย
โง่ว่ะ โอ้เบอร์หนึ่งโง่ว่ะไม่เจอเพื่อนโง่ไอ้เหี้ย เจอเพื่อนโง่ว่ะ ไอ้สัส
เอามึงลองเล่นนะมันดีสนะบักหน้านี่จะแม่งก้อนแม่งได้คนสองหวยบอกผู้นี่
ไดมอนด์สองกระจอกว่ะไอ้เหี้ย ไดมอนด์กระจอกไอ้หน้าตรุด
มึงเอาก่อนเพื่อนแล้วมึงเลยมามึงยังไม่คิวใครสักคนเลย
ไม่ได้คิวพ่องดิคิวหนึ่งตัวอยู่ไอ้อ่อน
คิวผู้ยี ยีสัตว์เอ้ย
ใครอ่อนวะไอ้โง่ไอ้กากไอ้นูบนูบนูบว่ะนูบว่ะกากว่ะ
โอ้ไอ้เหี้ย
กากยังมาว่าคนอื่นอีกว่ะไอ้เหี้ย
แม่งสังหารหนึ่งเองไอ้เหี้ยแล้วก็ดาวโกรธเพื่อนด้วยไอ้กากเอ้ย
ใครกากวะไอ้เหี้ยเหงือกากไอ้สัตว์ถูกเขายิง
มึงอะ ไอ้ไอ้กินเลย
เอ้ยหนีไหม อืม
มึงเป็นบักถุงเงินเป็นบ่
ใครวะ จบแล้วกู <laughs> จบแล้วกู ใครวะเก่งแต่ปากไอ้ออน มึงอะอัน ใครเก่งแต่ปากวะมึงอะเก่งแต่ปากไอ้เชี่ย ปากมึงไว้ทำอะไรวะ ปากมึงเอาไว้ด่าคนหรือปากมึงเอาไว้กินข้าววะไอ้เหี้ย ฮะ
กูปากลงไว้ด่าคนหรือว่าไว้กินข้าววะหรือว่ากินขี้กันแน่ไอ้สัตว์
ใครชื่อสัตว์วะ ใครชื่อสัตว์วะ เออใครชื่อใครชื่อสัตว์ ไอ้เหี้ยอ่อนจังเลย อ่อนจังเลยอ่อนจังเลย เอาอีกไหมล่ะ ไอ้อ่อนเอาอีกไหมล่ะ เอาอีกไหมล่ะ มาดิ ตาสุดท้ายแล้วเอาไหมอ่อน เอาไหม ตาสุดท้ายแล้ว อะไรฮัลโหล
ไอ้นั่นมันคือใครวะ
ไม่รู้ มันด่ามึงว่าไงมั่งอะ
มันด่าว่ากูเก่งกับปาก มันด่าว่า ไอ้นั้นน่ะ มันด่าว่าเหี้ยๆอะไรไม่รู้ เดี๋ยวมันบอกว่า เขาบอกว่า คนมึงเล่นกูแล้ว กูรู้นะมึงเล่นกูอะ
ฮะ
กูรู้นะมึงเล่นกูอะ
อะไรนะ
มึงเล่นกูแน่ๆเลย
แบตกูจะหมดไอ้สัตว์หยุดโทรเลยไอ้เหี้ยแบตกูเหลือเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
ไอ้สัตว์มึงพูดจักคำนี้เหี้ย กูรู้อะไรมึงแน่แน่
ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ
ไอ้เขาหนีได้
ตรงไหนวะ
เอาเอาเอา
ตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยไม่เสียงมึงก็เสียงใครล่ะไอ้สัส
เสียงใครล่ะ
มึงพูดสักคำนี้ไอ้เหี้ย เฮ้ยเสื้อหนูพูดเงินมาเราเดี๋ยวอันนี้ออกไปมึงจะขอเขามาบ่ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเชิญมึงนะแป๊บ
กูเล่น Free Fire ไม่ได้แบตเหลือเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
อ้าวอย่างนี้ได้แน่
ตรงไหนวะ ใครด่ามึงอ่ะ วางสายเลย เออ มึงวางดิ มึงวางดิ ฮัลโหลวางยังเนี่ย น่าจะวาง ใครสัตว์วะไอ้เหี้ยใครที่สัตว์ ไอ้ควาย ไอ้ควายเอ้ย สมองมึงคิดด้วยอะไรวะไอ้เหี้ย
ว่าไอ้สัตว์แล้วกูจะเรียกมึงว่าอะไรให้เรียกว่าไอ้ ขี้เหรอไอ้สัตว์
ไอเรียกกูว่า เฮ้ยเรียกกูว่าคนไหนไอ้เหี้ยมึงอะ จะให้กูเรียกว่าควายใช่ไหมไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ ตูดวะ ตูดชิบหายเลยฮะเนี่ย เอาไหมหนึ่งหนึ่งอีกตั้งไหมไอ้เหี้ย ออกจากทีมอีกแล้ว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวชิบหายเลยไอ้เหี้ย